สุปฏิปันโนนั้น หลวงปู่มั่นโลกขานกล่าว สารพันอีสานเฮา มาซอยกันเสิร์ชู หลวงปู่มั่นไว้ อยู่ในใจทุกๆคนเด้อ พี่น้องเอ๋ย นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พวกข้าพเจ้า คณะสารพันโรงเรียนบ้านหินสูง อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้าร่วมประกวดขับร้องสารพันอีสาน เนื่องในงาน วันอายุวัฒนมงคล พระครูวิสิทธธรรมวงศ์ วัดท่ากกแห่ ตำบลแจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และเนื่องในโอกาสที่ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 และในวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาล ต่อไปขอเชิญทุกท่าน รับชม รับฟัง ได้แล้วครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เชิญฟังท่านทั้งหลาย ฟัง บรรยายสารพัน พระวันหลวงปู่มั่น เถราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างนอบนบธรรม เคารพและบูชา ชาวโลกเห็นคุณค่า ผู้นำพา ความรุ่งเรือง ในยุคกึ่งพุ ธการไทย สืบสานให้ผู้เฟือง ธรรมะ ให้เป็นเครื่อง ประเทืองใจ ให้มวลชน ครบรอบ150 ปีใน การนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้น ทั่ว ธาราดลต่างปริ่มปรี สห ประชาชาติไทย ประกาศคุณความดี ซึ่งท่านสละ ชีวิตมอบไว้ ในทางธรรม สอนมวลมนุษย์ ใน โลกา ให้พ้นกรรม บาปเวรที่เคยทำ ลดละเลิกเบิกใบบุญ สาขา สันติภาพธรรม กำสาปก็ เกื้อหนุน จะ เลิกเตริกตระกูล พันร้อยเท่าพันทวี ต่อไป จะขอกล่าวถึง เรื่ งเราพระเมธี วันพฤหัสบดี ที่ 20 เดือนมกราคม ศ 2413 พระวาดีอังมา ท่านเกิดเป็นลูกชาวนา อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บวชตอนอายุ 15 ลา สิ้นค่าเพราะความจน อายุ 17ผ่านพ้น ด้วยเหตุผลของบิดา ต่อมา อีก5 ปีบารมีได้นำพา 12 มิถุนา 2436 บวชอีกที อายุ 22 วัน สีทองเมืองราชธานี หลวงปู่เสาเป็นผู้ชี้ ที่วัดเลียมทางวิปัสสนา ไปอยู่วัดปทุมวานารามเมื่อ ถึงยามตามไปหา เพื่อพระธรรมเทศนา พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จากนั้นปฏิบัติให้แจ่มชัดเรื่องกรรมฐาน พระเข้าทั้งทุกสถาน ที่ข้าจารย์เสนอ ธุดงค์ไปลาวพม่าคณะ ศิษยานุศิษย์มากเหลือ ติดตามด้วยความเชื่อ และเลื่อมใส ใจศรัทธา ต่อมา เจริญในธรรมเพราะ น้อมนำธรรมสอนมา สมาธิภาวนา ผู้คนสันทาทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างชาติก็เรื่องลือเพราะ ท่านคืออาจารย์ใหญ่ ผลงานมีมากมาย ท่านทั้งหลายคงรู้ดี ถึงไว้แก่ชรา อยู่พรรษา17 ปี จึงหยุดพำนักที่ วัดป่าหนองผือนาใน อำเภอปานานิคมสัง สอนอบรมศิษย์มากมาย สกลนครชื่อเสียงไกล คนทั้งหลายต่างรู้จัก ถึงคราววาระสุดท้ายหลวง ผู้ได้อาพาธนาง ความตายไม่เว้นว่าง หลวงปู่จากพวกเราไป 11 พฤศจิกาพวง ประชา สุขเศร้าใจ สูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่ ในพ.ศ. 2492 ประชุมเพลิงสรีระสังขารผู้ พระอาจารย์ตามคันลอง รู้เหมือนทันทีทานของ หลวงปู่มันท่านเก็บไว้ ที่วัดป่าสุทธาวาธรรม มนตา จึงชุมสุดท้าย สิริรวมอายุได้ 80 ปี ที่ควรรู้ ขอเชิญ วกเรามาเรียน ศึกษาและเชิดชู สดุดีหลวงพ่อ มันผู้มีคุณต่อโลกของเรา